เคยเป็นครั้งแรกตอนอายุ25แล้วหายไปตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรค่ะหายไปเอง แล้วทีนี้มาเริ่มรักษาอีกครั้งเริ่มรู้สึกผิดปกติตอนปี55ย้อนหลังไปประมาณ9ปีหลัง
อืม อืม
ตอน9ปีหลังแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นก่อนหน้านี้ก็ เป็น10กว่าปีอะค่ะแต่ว่ามันหายไปเองแล้วพอเข้าปี55เริ่มไปหาหมอว่ามีอาการผิดปกติ
ครับ
แล้วก็เริ่มรู้ว่าเป็นโรค ดิสโทเนียกล้ามเนื้อคอบิดเกร็ง
อืม
แล้วก็รักษามาเรื่อยๆก็ฉีดยา จากที่เป็นน้อยๆค่ะมันเริ่มเป็นมากขึ้นมากขึ้นระยะเวลา9ปีรักษา คือเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นแบบนี้นะคะ
ครับครับ เอาละเมื่อเวลาคอมแพร์กันเรียบร้อยแล้ว10 ปีที่ผ่านมา กับเมื่อกี้ถึง10 นาทีอยู่หรือ
ไม่ถึง
<laughs> ต่างกันเยอะเนาะ
ค่ะ
เออ กินทาฉีดมาเป็นเวลา10 ปีก็แล้วกันอ่ะ
ค่ะ
กับไม่กินไม่ทาไม่ฉีด ถึง5 นาทีอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มัน แต่ว่ามันมีอาการอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณลุง
ครับ อืมครับครับ
มันจะเป็น ตอนนี้เมื่อกี้อาการตรงนี้หายไปแล้วนะคะ
อืม
แต่มันจะเป็นอยู่ในศีรษะมันจะเป็นลักษณะแบบ
อืม
เหมือนมันมี ก็เหมือน ถ้าเดาถ้าเปรียบเทียบเหมือนลูกเปตองที่มันหลวมข้างในแล้วมันดังก๊อกก๊อกอยู่ข้างในอะค่ะ
อืมนึกออกนึกออกอันนี้นึกออกครับ
แล้วทีนี้
ถ้าเป็น
ค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น
เข้าใจถ้าเป็นจาวมะพร้าวเนาะ
ค่ะ
จาวมะพร้าวมันหลุดจากขั้วมันเนาะ
ค่ะ
นั่นมันก็แค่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 อย่างเงี้ยนึกออกเนาะ
ค่ะ
หรือว่าเหมือนลูกหมาก
แล้วมันก็จะคัน
ที่มันแห้งๆอ่ะมันเวลาจับคลอนจับคลอนเงี้ย มันก็เลยค่อยแค่แค่แบบนั้นเนาะ
ค่ะแบบนั้นเลยค่ะ
ประมาณนั้นแหละ โอเคฟังให้ดีทีนี้ฮะ เดี๋ยวนี้มีไหมเดี๋ยวนี้อาการที่ว่านี่มีไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้มีค่ะ
แน่ใจนะ
ที่คืออาการตึงน่ะหายไปแล้วแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ
อาการที่
ไอ้
มันจะ
กำลังพูดคอกๆอยู่เวลาเนี่ยข้างในหัวนะ เอานะต่อไปนี้
ค่ะ ที่
เอาฟังไม่ต้องอย่าไปสรุปได้แล้วแหละครับ ผมเข้าใจแล้วมันคอกๆก็พยายามเปรียบเทียบทั้งจาวมะพร้าวทั้งอะไรก็ว่าไป นะครับ
อืม
นะ เอานะต่อไปนี้จะช่วยตรงนั้นนะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปไม่ต้องตั้งความหวัง
ค่ะ
ถ้ามันได้ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะประมาณนั้นนะครับฟังให้ดีนะ
ค่ะ
เอาทำตามคำบอกเหมือนเดิมครับหายใจเหมือนเดิมครับหลักการเบื้องต้นหายใจเหมือนเดิมทุกประการนะครับสูดเข้าไปก็นานๆฟังเสียงลุงดีๆนะครับ
ค่ะ
อุ้งมือ ทุบท้ายทอยเบาๆนะครับ กำปั้นทุบท้ายทอย ส่วนอุ้งมือทุบข้อหน้าผาก นั่นน่ะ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  นั่นแหละเอียงคอซ้ายขวาขวาเอียงคอไม่ใช่หมุนนะฮะเอียงเอียงเอียง เอียงคอเอียงฮะ อ่าฮะดีมากครับซ้ายขวาขวาซ้ายครับสลับกัน ทำไปเรื่อยครับ เรากำลังที่จะปรับไอ้ที่หัวสมองมันดังมันคลอนแคลนคอกแคกคอกแคกตรงนั้นแหละนะโฟกัสตรงนั้นดูสิว่า มันโอไหมหลับตาด้วยครับ เอาละถามว่า เป็นจังใดแม่ใหญ่
รู้สึก โล่ง รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ
<laughs> โล่งหรือหายเอาให้แน่ <laughs>
ค่ะอาจารย์
มันโล่งหรือหาย มันโล่งหรือหายไอ้คอกเข้าแคกๆนั่น
เออไม่มีแล้วค่ะ
<laughs>